วันเป็งปุ๊ดหรือเพ็ญพุธหรือประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเป็นประเพณีของทางภาคเหนือในทุกปีที่มีวันขึ้น สิบห้า ค่ำที่ตรงกับวันพุธ โดยไม่เจาะจงว่าต้องอยู่ในเดือนใด
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระภิกษุสามเณรทุกรูปจะออกบิณฑบาตในตอนเที่ยงคืน โดยมีความแตกต่างของการนับเวลาคือที่จังหวัดเชียงใหม่ จะตักบาตรคืนวันอังคารหลังเวลาศูนย์นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่วันพุธ ในขณะที่จังหวัดเชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนและแพร่จะใส่ตักบาตรในคืนวันพุธเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป
นาพระธาตุเจ้าไว้ฮือเป็นที่ไว้และสักการะบูชา แก่คนและเทวดาสอบตื่น
บรรดาพุทธศาสนิกชนชาวเหนือจะเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้คอยใส่บาตรตั้งแต่หลังเที่ยงคืน โดยจะไปคอยใส่บาตรที่หน้าบ้านตามถนนสายต่างๆ หรือตามแยกใกล้ชุมชน เป็นต้น
จึงมา ได้นมัสการน้อมไว้ขอเพิ่งสมปานผู้คาทั้งหลาย
ประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่เข้าใจว่าทางภาคเหนือคงรับเอามาจากประเทศพม่า มีความเชื่อว่าพระอุปคุตซึ่งเป็นภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปัชฌาย์เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เสด็จลงไปจำศีลและภาวนาอยู่ณสะดือทะเล ในรอบหนึ่งปีจะขึ้นมาโปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณชาวพม่ามักตื่นแต่ดึกเพื่อเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุต โดยมีคติความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรพระอุปคุตแล้ว จะได้บุญใหญ่หลวงเกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิต คติความเชื่อนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่ครั้งบรรพบุรุษในประเทศไทย การใส่บาตรเที่ยงคืนนี้ชาวเหนือเชื่อกันว่าพระอุปคุตจะแปลงกายเป็นสามเณรออกมาโปรดสัตว์ ถ้าผู้ใดได้ใส่บาตรกับพระอุปคุตแล้วบุคคลนั้นจะประสบแต่ความสุขร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองได้อานิสงส์แรง ดังนั้นเมื่อถึงวันเพ็ญตรงกับวันพุธชาวเหนือทุกคนจะไปคอยใส่บาตรเป็นพิเศษ
ผาแปะหมู่มานอติเตกาเลโตกะลาจา
ภาพเหตุการณ์ ประเพณีเป็งปุ๊ดที่จังหวัดเชียงรายจัดพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากลำน้ำกกสืบสานประเพณีเป็งปุ๊ดณแม่น้ำกก ณ สวนสาธารณะแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีตักบาตรเที่ยงคืนประเพณีเป็งปุ๊ดวัดเมืองเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อนันตาที่คุณโนเจ้าตนทรงคุณอนันตาหาที่สุดบ่ได้ จึงมา